รักแร้ตะกร้า8เลยแม่
แล้วถ้ารักแท้ตะกร้าไหน
ตะกร้าแพทพีว้า
ว้ายอะไรอ่ะ
ย
แล้วทำไมหนูไม่มีบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าคุณย่าหน้าตาสดใสมากๆเลย
ใช่
เพราะว่าคุณย่ากินเลลานีพัทค่ะ กรอกใส่แอบกรอกใส่ปากตอนกลางวันตลอดตอนท้องว่าง
มีเก็บเงินปลายทางทุกตัวครับ
ทุกตัวเลยแม่รวบได้เลย
ไม่ไหน
นี่ลิ้นเหรอครับ
นิลิน
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวกับพ่อ
เลสบอกให้ซื้ออีกอันหนึ่งไม่เชื่อ
อยู่บ้านนู้น
ซื้อไอ้ลูกเจี๊ยบอันนี้มา
เฮ้ยอันนี้ที่ไอ้น้ำมันหลอกนะ
ไม่ใช่หลานหยิบเอง
หลอกมึงคือวิชาชีพอีนับ
เล็กมีนาฬิกาอะไรมาให้นาแลกอีกปะ
เนี่ยตลกละ เล่นเองเขินเองแม่แพทมีหยอด <coughs> พี่เลส
นานๆทีไหมจะหวะ
ทุกคนอยากให้พี่เลสอ่ะพูดถึงน้านับแบบไม่โกหกจัดการดิเลส
เผาเลยมีเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรที่หนูรู้เรื่องของนานาอะ
จัดการพี่นาบเลย
ว่าน้านับตอนนี้คบกับใครชอบแอบไปหาใคร
ไม่รู้
เลอไหมชอบตดหรือเปล่านิสัยเป็นยังไง แม่ค้าอะไรสวยเกินแม่
อะไรนะ
ชอบเลย
ชอบเลอแล้วอะไรอีกลูก มา พี่ๆอยากฟัง
เลสพูดดีๆนะ
เด็กไม่โกหกแม่ค้าสวยก็ต้องซื้อของ
เดี๋ยวนะซื้อเป็ดให้อีกเอาของจริงไปเลยลูกเอาของจริงไปเลยรอบเนี้ยขอดีๆเน้นๆแบบนะ
<laughs>
มีอะไรบ้าง
นะสวยเซ็กซี่มากนะสวยนะ
อาเลสพูดสิ เอาความจริง
นะเซ็กซี่สุด
เริ่ม
เอาเรื่องอะไร
ๆเอาเรื่อง
เอาเรื่องจริง
นะเซ็กซี่
น้านับนิสัยเป็นยังไง
แม่ไม่บอกอะว่าจะเอาเรื่องอะไร
น้านับสวยไหมในสายตาเลส
ไม่
เอาเรื่อง
โอ๊ยคิดบ้างก็ได้ก่อนตอบอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
นะ
เจ็บละเอามาเลย
นาเซ็กซี่ปะ
ไม่
สั่งแล้วตะกร้าสองปักตะกร้าสองจะหมดแล้วเหมือนกัน
ปักตะกร้าสองเลยครับผม
ตะกร้าสองเอาไปสองกระปุกเลยแม่ตัวเนี้ยผิวนุ่มผิวฉ่ำเลยน้านับสวยไหม
ยีราฟ
ใช่ยีราฟ
ใคร
นี่ไง
อ๋อกิ๊กอืม
น้านับสวยไหมในสายตาเลส
ไม่
แล้วถ้ามีผู้หญิงแบบน้านับมาจีบเลสเอาไหม
ไม่
คิดบ้างก็ได้นะเล็ก
น้านับชอบอะไรชอบเลอปะ
ชอบ
แล้วน้านับติดผู้ชายไหม
เจ็ด
โอ้ย
ติดน้านับยังรักน้าอั๋นอยู่ไหม
ไม่
ไม่
แล้วน้านับรักใครตอนนี้
ช็อต feel
จบครับ ชอบพ่อจังลุง
ลุงแชมป์
ฮะ
อ้า
แชมป์ไหน
โพลิสเหรอ
ไม่ใช่
ตำรวจ
ตำรวจ
ฮะ
อะ
ตำรวจ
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 ตังหลวกไปตังหลวกแล้ว
ไปตำรวจซะแล้ว
คุณ
ครับ
เขาบอกเอาไหมที่บ้านปลูกถั่วเดี๋ยวส่งมาให้
<laughs>
เขาเห็นคุณมาทั้งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ฝากต้มด้วยนะครับ
โอ้ยใช่ รักแร้หนูมี original มีมิ้นท์แล้วก็มีลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
มีคนบอกคำตอบ
ไปกินข้าวเร็วเร็ว
เลสรู้โลกรู้
จริงเหมือนที่เขารู้อะ
ยิ่งทำผมแบบนี้ยิ่งหล่อขึ้นอีกนะคุณพี
เฮ้ยพีเอาดีๆ
เห็นป้าอยากไป
หน้ามา
โอเค
เซ็ต
ปะเนี่ยอย่าให้ดู
ไม่
ไม่ใช่เพราะคุณเซ็ตแล้วคุณดู
นะ
age ด้วยป้า
เหรอโอเคไม่เซ็ตเลย
เอ
อ่ะ
ช
ขอเอางี้ทรงนี้ดีไหมเลสว่าพ่อทำทรงนี้ดีไหม
ไม่
โอ้ย
นี่
อ๋อดี
ทำไม ช็อต feel อยู่นะ
สรุปดีหรือไม่ดี
ยังไม่แกะ
มันเน่ามันเน่า
ตั้งแต่5 โมงแล้วนะพ่อพียังไม่หยุดกินอีก
มันยังไม่
นี่ไง
ใกล้หมดแล้วครับมันใกล้หมดแล้ว อีกนิดเดียวใกล้หมดแล้วครับ
ของฝากถ้าใครจะซื้อฝากซื้อถั่วนะ
ไม่ใช่ถั่วธรรมดา
ถั่วต้ม
ถั่วต้ม
ถั่วอะไรครับ
น้องพีหล่อจริงทรงนี้ดีเห็นปะ
แล้วเดี๋ยวทำตรงนี้ทุกวันเลยครับ
แต่ถ้าอยากหน้าใสเหมือนพ่อพีปักตะกร้าสี่
ตะกร้า 4
ตะกร้าสี่หนูให้3กล่องเลยจริงๆนะ
290 30 ซองครับ
เอาไป30ซองเลยได้3กล่องได้3 กล่องฉ่ำๆเลยไปซื้อโปรกับน้ำมาชงกับมะเขือเทศแม่ได้หมดเลยแม่หิวถั่วตามพ่อเลยใกล้หมดตั้งแต่ถุงแรกแล้วนี่ไงเห็นปะ
เดทเอาปะ ถุงสองเลย